นี่คืออาชีพที่มีคนอยากเป็นมากที่สุดในปี สองพันสี่สิบสี่ แค่ไปยืนรอในสถานที่และเวลาที่กำหนด พอถึงเวลาก็เหนี่ยวไก ยิงหนึ่งนัด จากนั้นก็จะได้แท่งเงินแปดแท่งที่ถูกมัดมากับร่างของเหยื่อ คนที่ทำอาชีพนี้จะถูกเรียกว่า Looper ในปี สองพันสี่สิบสี่ การเดินทางข้ามเวลายังไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้น แต่ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้ามันก็ได้กลายเป็นจริง และมาเฟียในอนาคตก็ใช้มันเป็นเครื่องมือกำจัดคู่แข่ง พวกเขาจะไม่ฆ่าคนในยุคของตัวเอง แต่ส่งเหยื่อกลับมายังอดีต แล้วให้ Looper จัดการที่จุดนัดรับ ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐาน แค่ยิงทีเดียว จบเรื่อง Looper ฆ่าเสร็จ กำจัดศพ เก็บแท่งเงิน แล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อ ง่ายๆแค่นี้ แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งอย่าง บางครั้งแท่งเงินที่ได้มา ไม่ใช่เงินแต่เป็นทอง ถ้าเจอแบบนั้น แปลว่าเหยื่อที่เพิ่งยิงไป คือตัวเองจากอนาคต นี่เรียกว่าการปิดวงจร ซึ่งหมายความว่างานจบแล้ว Looper จะได้เกษียณ มีทองไปใช้สบายๆ เหลือเวลาอีก สามสิบ ปีให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ สัปดาห์นี้เพียงสัปดาห์เดียว มีหลายคนปิดวงจรของตัวเองสำเร็จ ทอมมองดูพวกเขาเดินจากไป โดยไม่ต้องฆ่าใครอีก ไม่ต้องหนี มีแค่ทองและชีวิตใหม่ แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าไม่นานมันจะกลายเป็นคิวของเขาเอง วันที่เขาจะเป็นเหยื่อในเป้าของตัวเอง